เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของวัยรุ่นเคยบล็อกญาติพี่น้องจากโซเชียลมาแล้ว เราเคยคิดว่าญาติพี่น้องคือคนที่เข้าใจเราเสมอ แต่วันนี้ทำไมมีวัยรุ่นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือกบล็อกพ่อแม่และญาติบนโซเชียล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ แต่คือเส้นแบ่งรุ่นที่กำลังขยายกว้างขึ้นในสังคม Pew Research พบว่าสำหรับวัยรุ่นโลกออนไลน์คือพื้นที่ส่วนตัว ที่มีสิทธิ์เลือกคนเข้ามาเห็นหรือไม่เห็นทำไมวัยรุ่นถึงเลือกบล็อกญาติ หนึ่ง โลกออนไลน์คือเรื่องส่วนตัวสำหรับวัยรุ่นโซเชียลไม่ใช่แค่พื้นที่สื่อสาร แต่คือห้องของฉันที่ควบคุมได้ การที่ญาติเข้ามาเห็นทุกโพสต์เหมือนเป็นการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัว สอง กลัวถูกตัดสิน วัยรุ่นอยากโพสต์มุกแรงๆ ความคิดส่วนตัวแบบตรงๆ หรือโชว์ body หลังจากการออกกำลังกายมา แต่ญาติอาจตีความว่าทำตัวไม่ดี ลามก ไม่เรียบร้อย เลยเลือกป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาด้วยการบล็อก สาม ภาพของญาติคือเห็นเราเป็นเด็กเสมอ ถึงแม้จะโตแต่ในสายตาญาติหลายคน เขายังมองว่าเราเป็นเด็กทำให้ทุกการโพสต์ถูกตรวจสอบ หรือเอาไปติทำให้ความกดดันเพิ่มขึ้น สี่ การจัดการภาพลักษณ์ self presentation โลกหนึ่งหมายถึงต่อหน้าครอบครัวต้องเรียบร้อย อีกโลกเวลาอยู่กับเพื่อนต้องเป็นตัวเองเต็มที่ การบล็อกคือเครื่องมือในการแยกโลกออกจากกัน วิธีแก้ปัญหา balance ระหว่างรุ่นหรือการลด generation gap ลง หนึ่ง สำหรับวัยรุ่นใช้เครื่องมือ privacy เช่น เลือกกลุ่มคนเห็นโพสต์แทนการบล็อกทั้งหมด คุยตรงๆว่าโซเชียลเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยากให้ญาติเคารพ พยายามโพสต์อย่างรับผิดชอบเพื่อลดโอกาสโดนตัดสิน สอง สำหรับญาติหรือผู้ใหญ่ พยายามเข้าใจว่าเด็กโตแล้วเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวของเขา อย่าตัดสินจากโพสต์ไม่กี่บรรทัด เปิดโอกาสให้พูดคุย เลือกสังเกตห่างๆ มากกว่าการจับผิดใกล้ๆ สาม สำหรับครอบครัวโดยรวมกำหนดพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ครอบครัวให้ชัดเจน ใช้เวลาเจอกันจริง ๆ มากกว่าเฝ้าตามชีวิตกันบนหน้าจอ การที่ลูกหลานบล็อกเราไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รัก แต่มันคือสัญญาณว่าเขาอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง ถ้าเราเคารพขอบเขตนั้น ความสัมพันธ์อาจเติบโตได้ดีกว่าการเฝ้ามองบนโซเชียล